เอาเห็นแล้วหอยมัน หอยเจ็บไปใหม่ๆ หอยไปใหม่ๆนะ หมูกินหมากกระบก เขายิง เอาสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี อีกคือเก้ามานี่ ไปอีกคือเก้าหากินนี่คือเก้าพี่น้องเอ้ย
บ่มานอีกคือเก่า
อ่า ได้มานได้
มานบ่
เออไปรอบนี้ ฝนฝนยาตกแล้วเดี๋ยวไปรอบเบิ่งอีกก่อนพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวติดตามรับชมไปนำกัน จี กลับคืนทางเฮามาบัดบัดนี้นะไปตอนแรงนี้นะ ไปแล้วเลาะทางทางมือไปแล้วบัดนี้ มีท่านห้ามฟ้าโหยฟ้านั้นฟ้าโหยฟ้านั้นเดี๋ยวขากลับตอนแรงแล้วจึงค่ำๆจึงไปเลาะเบิ่ง เอาไปเบิ่งโชดนี้ก่อนนะใครได้แต่ว่าฝนตกยากแล้วมันแดดนะ มีแดด ขัดเห็นห้อยไม่ไม่ไม่มีโอกาสเลย แต่แจ้งดีขนาดฝนอย่าตก เราคิดว่า ฝนชีหยุดตกนะคิดว่ามันชิลิ่นเลย ตกประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงฝน อยู่ตอนหน้าเนี่ยมีกกกระบอกเลย แต่ว่าคล้ายๆหมูกินมากระบอกนะแต่ว่าไม่ได้ยินกักนี่ เอาเห็นแล้วหอยมัน หอยเจ็บไปใหม่ๆ หอยไปใหม่ๆนะ หมูกินมากระบอก หมูหลายตัว โอ้ยมันตื่นก่อนพี่น้อย ยิงนะ เอายิงนะ โอ้ยบ่อยู่ช้ำนะ ถือมีคักนะเบิ่งครับ ตัวหนึ่งแล่นลง หมูช่องโตนะ มันกินอยู่นะนี่เขา มีเห็นกระโตมันคักนะ นี่หอยมันนะ เขายิงอยู่นี่เลย โดดก่อนนะ อ๋อแต่นะพี่น้อง เบิ่งมันกินพลึกเลย โอ้กองกระพูนอยู่มันกินแต่มันเฮาฝนตกหญ้าแล้วมันมันมากินก็แต่ฝนตกตกหญ้าพุ่น นี่มันกินเลาะขึ้นมานี่ เฮาชึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันเยี่ยมเห็นเดี๋ยวนี้ยืดคอเบิ่งก็มีเห็นนะ เพราะว่าเฮาเนียมแต่พุ่นนี่เฮาเฮาคือเกินไปเลย เฮาเฮาประมาณสามเมตรนี่ จนหนังจูเชื่อนะชำวาแล้วกันเห็นกระโตนว่าลงยังงามเลยเมื่อกี้นี้นะ นี่เฮาหนังอยู่นี่เลยหมูก็อยู่นี่ตัวนึงก็อยู่นี่มีเห็นกระโตมันมีติ่งนะ คันมันเฮาสิหนังเบิ่งหึงก็คือเห็นนั่นแหละมันได้ขึ้นเฮา มันเลยโดดก้อนเฮาเลยยิงเลยยิงหับ
แต่ว่าตัวนี้ฮะยังบ่เห็นเจ้า
บ่ทันนะ ตัวนี้บ่เห็นแล่นลงไปเชื่อเจ้า มันดักได้หมูตัวนี้แล่นน้อยเดียวมันสึก แต่ว่าตัวนี้หัน แล่นขึ้นไปปุ๊บ มีอยู่ว่ากกบกอยู่คุณ
มันคือหักมันบ่เห็น บุกมา
เอาถือว่าได้ยิงมื้อนี้ แต่ว่าบ่ถือพี่น้องยิงหับมันเลย มันมันได้ขึ้นก่อนแล้วมันโดดห้ามทางเขายิงเลย ไปเดี๋ยวไปต่อนะตอนนี้ ถ้าบอนิวเพิ่นเอาไปยิงไก่นะไก่กระตา น่าจะมันตื่นหมูที่มันแลนไปนี่แหละ เดี๋ยวเราจะเลาะไปคำๆจึงกลับมาเบิ่งอีกกกนี้นะ ถือว่ามาจอบตอนเช้าตอนแรกมีโอกาสได้ยิงเพราะว่าอยู่นี่มัน มันมากินตลอดเลย นี่ มันน่าก็โคบกิน ไม่เลย กินยาอยู่แถวทาง ห้อยหมูช่องโตเพราะว่าห้อยมันก็หลาย หมูนี่มันลงมาแต่เพียหมูนี่ มีมีต่ำก็สองสามโตนะหมูนะ แต่ว่ามันกินเราได้ยินเสียงแต่สองโต แต่ว่าห้อยเห็นหลาย มีทั้งห้อยน้อยห้อยใหญ่ ไก่ปลากระตา นี่กกนี่ก็ยังหลายอยู่มันก็บกนะพี่น้อง ยังดำสลานอยู่กกนี่ก็ได้ โอ้มันเฮามากินอยู่ในพี่น้อง กกนี่นะเปิดข่าวสลานอยู่ แต่ว่ายังหลายอยู่กก มีโอกาสได้ยิงอยู่ดอกกกนี่สิ ยังหึงอยู่คำสิหมด หอยไก่พี่น้อง หอยตัวไก่นะ ไก่ มันลงมาดี ตอนฝนตกยานี่เลย ไก่ เริ่มค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเราท้าให้มันมืดจังการเลาะมือเลยนะ เสียดายแต่กกกระบกมันน้อยมันห่างแถวนี้นะ ถ้ากกกระบกหลาย มีโอกาสได้ยิงตลอดเลยหมูนะหมูเชื้อหลายอยู่แต่มันเป็นป่าป่าแบบป่าหกเลยแถวนี้นะ ป่าไม้น้อยไม่มีไม้ใหญ่นะ ไปบัดนี้เราเลาะหาการ การกบไปนำ แล้วก็แล้วจังเลาะกลับทางเก่านะบ่อนเรายิงหมูพู้นแหละ เลาะลงมาฮอดบ่อน กกกระบกบ่อนเรายิงหมูนะแต่ว่า เรายังไม่ได้แกะเบิ่งห้อยมันว่า มันถือหรือมันมีถือเนี่ยมีแต่ว่าเราเว้ามันมีถือแล้วไปเลยนะ แต่ว่าเราเรามาเบิ่งห้อยมันนี่ มันคล้ายๆแบบหมูถือยิงถือเจ็บนั่นแหละ นี่ ห้อยมันยัน มันยันแบบ แบบคล้ายๆมันถือปืน
มีเลือดบ่
เลือดมันยังบ่ออกแล้ว มันระยะจอ ต้องนำเบิ่งซะก่อน แบบมันสงสัยนะคือว่ามันแล่นไปแล้วมันมิด มันแล่นคือๆไปแล้วมันมิดนะ นำเบิ่งก่อนพี่น้องนะ ห้อยนะมันห้อยมันจิกลงไปเลยนะก็ว่าจะว่ามันถือนะ ห้อยมันโค้มไปเลย นำไปมัน ยังเห็นเลือดนี่นะ น่าจะถือก็ถือไม่คักนะเบิ่งห้อยถือเจ็บนะเบิ่ง ห้อยจิกขนาดห้อยนะ ห้อยมันมันโดด ยิงฮับเลยมันโดด มันจังหวะมันบังชมพู่เนี่ย
ห้อยซ้ำนี่สองซอก
ดิ มันโดด โดดที่เฮาพี่
ฮอดใช้มันเจ้าลัน
นี่นี่
ว่ามันเด่นฮอดใช้เจ้าลัน
มีป่อง หมูนะฮอนี่ขอลันลัดมัน
อืม
ยิงลัดมัน ลัดมันนี่ยิ่งยิ่งเลาะมาตามนี่มันปะทะกับปูปูนเอาพี่นะห้อยมัน นี่ห้อยมันโดดนะมัน ไป ไม่ได้กินแล้วล่ะ <laughs> ลูกชอก
ก็เรียกลูกซองเลย
มันไปตะหากเลย
เอามาฮอตบอลเลยพี่น้องเอ้ย
คอยเข้าไปใกล้กับไปตะหากเข้าไปใกล้
ถือว่า ได้ข้าวดีบ่ถึงนั้นนะข้าวเกิบดีบ่บอลถึงก็ยิ่งหมูใหญ่นะ
คอยเข้าไปใกล้ก็ได้ยิงคือกันนะ คอยเข้าไปใกล้ก็ยิงข้าห้างเลย
เพิ่นว่าว่า ใหญ่ที่สุด ในดงในหมู่เพิ่นว่า
ยิงห่างกันเลย
ยิ่งยิ่งมันตีงว่ามันยิ่งนะเหรอ
ยิงมันดุด
มันดูดน่ากิน
มันดุดเออมันดุดจับโพ่นน้อย
เออ
แล้วเห็นมันติ้งยัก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 แล้วก็เร่งใช้เลยเพราะว่ามันดำไปหมดเด้
อืม
เป็นเห็นงาใหม่ติ้ง
ยิงเอาไม้ยิงเยอะเลย
แล้วก็ยิงกะ
ก้าวเข้าอยู่บ่จากลูกเดี๋ยวนะ
ทึกลูกหนึ่งก็ว่า
ให้มีเห็นบอลลูกปืนนะ
ไอ้ลูกโดดสองลูก
ใกล้ใกล้ใช่ไหมเจ้ายิง
อ่าลูกปืนฮะถือกก
เชื่อจากลูก
กกไม้กกนึง
เชื่อจากลูกลูกปืน
ใช้ช่องลูก ลูกโดดมาสอง
ใกล้ใกล้ใช่ไหม
ลูกเล็กเบิดบ่ใกล้ไปได้ประมาณเจ็ดเมตร
โอ้โห
เจ็ดแปดเมตรนึง
มันก็สำนั่นเลย
พอยิงประมาณห้าเมตร
ฮะพาแน่ดิ จากเมตร
ว่า
ห้าเมตรแห่งไกลกว่าคอยแล้ว
นะ
เออ
เงี้ยวเงี้ยวดูสับกดรถ
เออห้าเมตรกับก้นรถ
เออซ้ำซ้ำประมาณนี้แหละ
คอยไปยิง
โอ้ยอันนี้เจ็ด
ใกล้เคียง
คอยไปยิงมันโดด
เมตรแล้ว ห้าเมตรเกิน
เออ เห็นนกกระโตข้างใน
เอ้า
ตัว
เออ
พอยิงครับ
นี้ว่ายังว่ามันยิงครับ
บริถือกระบุกขบับไปเลยบ่
เพราะว่ามันตื่นก่อนเด้
คิดว่า
คิดว่า
มาห้อง มาห้องกี่กี้กว่า
มีแต่ห้องหมู่นะแต่ว่าเลนไปแล้วละมิด นะไม่ได้เข้าไปนั่มเบิ้งไปนั่มเบิ้งกันมือออกมานี่ยางออกมานี่ห้อยเนี่ย ห้อยคือว่าเราห้อยมันเลนเนาะห้อยจะห้อยเจิงเลย
ว่ามันตื่นหลงมันก็
อ่ะ
บ่ทึกแล้ว
จังเลยชะเจิงชะเกินแล้วนะกันนะ
ขันสิถืออีสิถือรู้ว่านของคอยนะ
อ่า
เออเจ้ามั่นใจว่าถือแต่ลูกวานบ่
เออขันสิถือ
ยิงลัดมันเลยนะ
ขอยิงนั้นเลยยิงดัก
เฮาหาถ้าถือแล้วลูกโดดรถเฮาสองลูก
มัน เขาแนวชื่อรู้ว่านเล็กรู้เล็กทั้งหมดรู้ว่านก็แต่ว่ามัน
แต่ว่าตำรวจว่าลูกนะเขาก็ไม่
รู้โดดนะหมด
เออลูกวันจะเป็นลูกไง
รู้เล็ก เออ
ลูกเล็กลูกบีต้นน้อยๆนะ
เออลูบีน้อยๆเนาะ
ห้อยกัน จะห้อยแลนยังแยะไปคือกันนั่นแหละ
หมู่ประมาณสองซ้อนี่นะ
โอ้แนวยิงนี่ปัด
แลนตีนจ้าตีนจางไปเลยแหละ
ขอแนวเฮาไปปุ๊บแล้วก็ น้ำตกจากจริงๆแล้วได้ยินคือแบบปรากฏว่ากึ๊บ ชึ่งฟังชึ่งฟังเหิงเติบ
แรก แรกก็แต่ตัวนี้หั่นมันต่างกรอบ
ยำมากระบอกบ่
ชึ่ง เออชึ่งฟัง
ก็ก็ก็พวกกระบกโต้นวันนะรถ
ชึ่งฟังน้อยนึง
เออตัวนั้นเราจะคอยกันพากันไปยิงมา
พอดีเพิ่นเนี่ยยาง ยางมุนยุกยุกมาเลย คือเพิ่นชึ่ง
พอกับไปรัดพุ่นพอแล้วมันมันสิไปพุ่นครับมันตื่น
หมูกินมันก็บกแล้ว นำเข้าไปโลดย่องเข้าไปยี่ห้ามีเห็นประมาณสิบเมตรนะมันบังกบกระบกแต่เงามันโลดมันบังเงามันหมู สองโตนี่แหละ กินหมูสองโต เสียงย่ำเสียสองโตแต่ว่าห้อยนะเห็นหลายโตอยู่
เออหมูหมูตัวนั้นมันต้องไปพุ่นเพราะว่าเฮาเฮาเห็นอยู่ห้อยหมูมันแต่วานนี่แถวนี้
อืม ยำกรอบกรอบเลยโมเห็นตัวอันโตโตมันอยู่ก็คือประมาณนี้แหละชำรถนี่แหละตัวนึงตัวนึงก็อยู่ประมาณนี้แหละ
อ่าตัวเนาะ
นั่งเชื่อรถเล่งท่านี่นี่ไม่เห็นกึกรถตัวนั้นโดดเนาะยิงเลย
เออ
คูมันโดดเนาะ
อ๋อคอย
ใจห่อนโพด
กูเจ้ามีใจฮ้อนจังซี่
เพราะมันโดด
ได้ยิ่ง
บ่ใจฮ้อนบ่ใช่มันจนปบเลย
จะไปนั่งท่าอย่างนั้นมันยังได้ขึ้นแล้วเนาะ
บ่นั้น
ตัวหนึ่งปบเลยก็มืดเลย
เออ
คอยนะมันหกคอยนะมันหกอะไร
หมดเท่านั้นแหละโอกาสนะ แต่สรุปว่าของเจ้านี่อ่านทึกเนาะ
ทึกลุงหนึ่งคอแต่มันบ่เห็นหลักฐานก็ว่าไปตามหลักฐานนั่นแหละคดีก็ย่อมมีหลักฐาน
<laughs> มันมีเห็นเลือดไอ้นี่ก็มีเห็นเลือดคือกัน
สิ มันเป็นลูกหนึ่งอะถือกงไม้นะเห็นถือกงไม้แต่ว่ามันบ่ถือบ่อยู่
คันลูกน้อยทึกเสียบ่เห็นเลือด อืม
มันถือมันถากกงไม้ไปซื่อแต่ลูกหนึ่งน่ะบ่เห็นว่าไปไส
เออบ่เห็นบนมันถึกเลย
เพราะว่าลูกวืดลูกโดดสองลูกเด้เพิ่นว่าฮะ
มันค่อยนะค่อยเปิดกล้องเข้าไปเลยก่อนนะ
เออ ยิงก็เห็นเลยตอนยิงก็
ตอนนี้เขาบ่เห็นเขาเนี่ยเขาเน็บกล้องเสียแอวเข้าไปเลย
ไปทางทางเนี้ย
เออ
ของมันเกิดจะเกิดไปไล่เลยแล้วกล้องไม่ได้ชนเลยแล้วก็เน็บเปิดกล้องเข้าไปเลยสะ
เดี๋ยวเอาแต่กล้องกับโบทันนี่
เออ
คอยจะบ่คอยจะบ่ชนนำกล้องเลยคอยยิงก่อนคอยว่า
แนว
ฮะ ก็ซื้อว่าซ้ำนี้พี่น้องเอ้ย มือโดยเฉพาะมือที่สองนะนี่ยังมีโอกาสได้ยิงแหละ ก็โอเคอยู่
คือว่า โอเคอยู่ในแถวนี้เนาะพอได้รุ่นอยู่เนาะ
หมู่หมู่หลายอยู่ อ่ะพอได้ลุ้นอยู่ อ่าเดี๋ยวถ้าเบิ่งในพานใหญ่เพิ่นสองคนไปทั้งผู้คนขึ้นไปทั้ง
ได้เจ้าพวกเครื่องคอย จังนะบ่จักนะ
อย่างนี้
อ่าลืมตาเลย วันนี้ก็ทีมงานก็มาแล้วพี่น้องฝนตกห้ำนะทีมงาน <laughs>
จะต้องทำในผ่าน
เห็นไหม จนนอนท่ากับมือนอนท่าละ จะม้อย พอได้แต่พอวะ
โปรดห้อยมัน
พอแต่ห้อย
คนทำก่อนเลยแล้ว
เกิด
บ่เจ้าวิธีเฮ็ดเลย
<laughs> ถือว่า บ่ได้เนาะ อ่ะเดี๋ยวถ้ามันแจ้งจังหน่อยจังไปต่อนะไปไม่ฮะก็ได้
บ่ได้เลย มีทาเอาหอยใหม่เหมือน
เออฝนอย่าตกก่อน นี่ก็หากหยุดได้แล้วล่ะมันยังนำญาติเบอร์ไม้นะยังบ่ไป
ตอนเช้ามันเทื่อคุณ
ไปวันนี้ ลุยต่ออีก ฝนอย่าตกละไปกับในพานลอยเพิ่นในพานกระชอบเพิ่น เอาไป ฝนตกนี่เห็นห้อยไหมนี่คิดว่าได้เลิงเลยได้มื้อนี้เด้ เสียงน้ำมันตกจากเบอร์ไม้ดังบน เอาเอามากับ ในบ้าน ในบ้านก็ชอบเพิ่นแยกไปทางพุ่น แยกกันไป ได้ยินเสียงปืนนะพี่น้อง ทาง ทางในบ้านมันไปหมดเลย สองบาทละ โอ้ยนี่น่าจะไปประมาณแจ้งนะ ประมาณจะแจ้งนะโอ้ย เฮ้ยลงมาพี่ลงมา เพราะว่าตอนแจ้งนั้นมีฝนตกเลย ฝนตกแล้ว มันน่าจะไปตอนฝนอย่าตก เพราะว่าห้อยมันยังไม่ทันได้เลิก โซนนี้นี่ หมูนี่ ถือว่ามี จะว่าหลายกับบ่หลายนะ แต่ว่ากระเหาะนี่เสือบ่มีนะ กระเหาะนี่ เลาะสองมือแล้วยังบ่เห็นกระเหาะจากโต กระเหาะอึด แม่มาฮอนนี่ฝนตกอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้นี่ถือว่าครึ้มมืดมื้อเลยนะ ช่วงบ่ายตกอีกแน่นอนเลยฝน แบบว่า ถ้าสมมุติว่าเราได้ยิงหมูที่เจ็บนี่ หมดโอกาสได้นำเลยนะคันฝนตกนะ แทบจะไม่เห็นเลยห้อยมันมันลึกห้อยมันหมดเลย นี่เรามาเลาะเบิ่งห้อย บ่เห็นนะมื้อนี้แถบนี้ แต่ว่าโซนเรายิง ตอนแรกว่านนี่เห็นอยู่ห้อยนะ ฝนตกเยอะลึกหมดเลย เลาะมือนะ บ่เห็นห้อยหมูเลยมื้อนี้ แล้วมันยังทันออกตา บ่นอนมันอยากทันออกตะมงมัน เพราะว่าฝนตกลิ้น คืนนี้ จนแจ้งนะ ก็สิคันสิเห็นห้อยก็ยังไปตอนแลง ตอนเช้ายังบ่เห็นห้อยเลย จุดเลยก็ เห็นก็เห็นห้อยเก่าไปแต่ก็ไปแต่ช่วงฝนยังทันตกเมื่อคืนนี้พวก ห้อยจนฝนตกเชื่อจนมันเยอะลึบเลย นกน้อยหลายแถบนี่ นกข้อนกข้อนะมี กระเหาะบ่เห็นเลยแถบนี้ บ่มีกระเหาะนะ อืมมะกะบกกกนี่มันเฮ็ดเริ่มมาลันเลย มันกระบกใหญ่แซมกกนี่ป๊าด เปิดกองกระพูนนี่มันกิน หมดไว้เด้นี่ มากระบกเสือกกบักใหญ่นี่ แต่เปิด บ่เหลือจักเม็ดเลยมันเฮ็ด มาฮอดที่พักแล้วพี่น้องทีมงานยังบ่ทันมาจากคนนะเดี๋ยวเราจะ หาอุ่นข้าวไว้ท่าทีมงานนะนึ่งข้าวปลาไว้ ฝนก็ตกงี้ๆโอ้ บ่เหมาะเลย อุ่นข้าวเย็นนะพี่น้องไม่ได้มาข้าวนะ ฝนนี้มื้อนี้น่า ตอนแรกนี่บ่เหลือละตกอีกแน่นอนเลย ที่แรกว่า สิพากันอยู่หลายวันอยู่แต่ว่าถ้าฝนตกเดี๋ยวถามทีมงานใหม่นะ ฝนตกก็สิได้กลับก่อนละมันแดดจังขึ้นมาใหม่ อ่ะทีมงานทางก็มาพูดหนึ่งได้
โอ้โห
ได้
รักเลยยิงบาทเดียวเลยก็แล้วเลย
เออ
เหมือนละโต
นกเป่า ได้มือละตู มือละตูยังมีได้นะนี่เยอะแต่มือละตูเลย
เออ
มาแล้วทางนั้น
เขาให้ขันกูกู
จะอะไร
ฮะ
นกคุณเลย
โอ้ย เบาเห็นว่ากัน
อ่า มีเยอะ
เยอะ
ขี้เดียด
เป็นไรมัน กูมีปีก
ลำโพงมีปี มีเยอะดอกนะ
โอ้กลับมาเลยพอดี
เป็นเรื่องมีปี
ยังนะฮะ
อ้าวรุ่น
ของฟอน
ฮะ
ฟังฟอนบ่ โอ้ฟังฟอนกับเขาดิ
อ่าของฟอนด้วย
เออเหมือนนี่เลย
ว่าแหลม
อืม
เขาจะเสีย
อันหนวดขึ้นมาก็ถือว่าได้ของพรมาตัวนึง ของพรนี่นี่มดใหญ่ชั้นนี้
ต่อมันก็น่าพอได้จะกินเศร้า ย่างเข้าไปพอด กระแตบ่คือตัวบักใหญ่นึงวะ แน่มึงบักข้างขาวๆบ่เมียนแล้ววะ คนเข่าข้างนี้เนี่ย
เนาะทีมงานก็มา
มันก็ต้องโปรแล้วใช่ไหมนั้นต้องออกเออทางทางนั้น
เบิดแหละ ไปนำเบิ่งห้อยหมูที่
เป็นบัฟฟาโลก็ยิ่งในดอนนั่นโลดนะ
ตัวใหญ่นั่นแหละ
เออ
ถือว่าถือร้อยเนาะนายพันเนาะ
ถือ
เออ
รับประกันหมูนึ
เอาอัน
ก็ได้ใช้เอาลูกปืนบ่อนข้างกระโตหมู
ลูกของบ้านนะเด้อ
จูดไหลเอาวะ
ยิ่ง
ยิงเข้าไปเชดอนนั่น
ใส่มากระดนนะยิ่ง
มันยิงยิงไปชื่อยิงบ่จักจุดมันชื่อ
ตุ่ม ตุ่มอย่างนั้น
เออ
เนี่ย
ยิ่งฮะมัน
โอ้ยคอเขาได้ยิงนะมีระวังแต่เจอห้าจุดไปเลยดิ
โอ้ยมันบ่ได้เห็นฮอตโต้มันครับ
เออ
สองห้า
ไอ้หันจะคอยไปเก็บเอาชื่อแล้วมันมันดอนนั่นเนาะ มันหมูเจ็บหนัก
เออ
มันมัน
เจ้าปะแล้ว
มันทั้งหกแน่กับทั้งย่านแน่กลางคืนน่ะนะ
มาญาติหลายกว่า
เออ
เชื่อมาเชื่อเจลอยู่วันไม่ได้เชื่อดิใส่แล้ว
กลัวกลัวกลัว ใส่
โอ้มันก็เป็นคู่เลย
บ่
อบเชื่อเจลอบเผ็ด
โอเพชร โอเพชรได้
โอเคนะแชร์
อืม ครับได้
เอาเฮ้ย
อืม มือแล้วมือผู้ห
บ่นิ่ว
เออมานี่เนาะ
นึงเลยดิ
ยังบ่นิ่ว
วันนี้ไปก่อนเลย
เออ
ก่อนแล้ว
มาได้ไหม
เอากินแล้วนะเว้ย
บ่ไกลเราบ่กินนะ
อืมมาใกล้เราไปเยอะแล้ว
ไก่เราจำน้ำปลาอิ่มแล้ว
บ่ค่อยมักจ้ะแต่มัน
มามาพี่น้องกินข้าวเช้าน้ำกัน จองเมนูร่วมกันเลยวะนกก็อยู่นี่วะ
อืม
โอ้โห
แซ่บอยู่นะ
นี่แหละ อันนี้แหละแกงสะพัดไง
แกงสมปี
อันนี้แหละแกงสมุนไพร
โอ้ยปลาจำพันนั่นเนาะ
อืม
ตะวันกัน
มันบ่แม่นเสียนนี่เจ้าสิไปยิงครับ
เอา สรุปแล้วกลับบ้านพี่น้องเอ้ยวันนี้เก็บเครื่องเก็บของก่อน
พันบอลไหนเนาะคือเรื่องนี้ครับ
เพราะว่า ที่แรกว่าถ้าจะอยู่ต่อก็ มันบ่เป็นตาได้แล้วนะนะเพราะว่าฝนตกตลอด
ไม่ได้ อยู่นั่นนะ เขาบอกเมื่อโฮเมื่อไหร่เมื่อโฮนะ
แล้วก็ มีคนขึ้นมาหลาย
แต่เขายิงหับได้บอล
เลยพากันมือก่อน
โฮปกมา
พอดีเจอเขามานอนอยู่นี่พี่นี่มาเผาน้ำเขานี่
เออในผ่านเทแล้วใช่
อ่า
ของเทแล้วแต่เฮานี่มาจะขึ้นแล้วยังไม่ได้
เก้าโต้แล้วปีนี้
มาจอบไปซื้อมาหยอกมาซื้อเอา
เออ ในผ่านของเททั้งหมดได้ขึ้นมาใหม่
สองคืนนี่คอยพอแล้ว
อ่ะในการเดินทางมากพอดีมีปัญหาน้อยนึงพี่น้องตีรถเก็บโชคนะเดินทางกลับมานี่ สำหรับคลิปนี้ค่ะวิดีโอนี้ก็ขอขอบใจพี่น้องที่เข้ามาให้กำลังใจและติดตามรับชมเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับวิดีโอนี้ก็สิได้อำลาพี่น้องไปสำนี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปคลิปหน้าพอแล้วพี่น้องเอ้ยบ๊ายบาย